ศิลปะยุคโบราณที่เชื่อว่าเชื่อมโยงกับมนุษย์ต่างดาว บนโลกเรานี้มีปรากฏการณ์ต่างๆมากมาย ที่ทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า ครั้งหนึ่งเมื่อนานแสนนานมาแล้ว เคยมีมนุษย์ต่างดาวมาเยือนโลก บนจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ เป็นไปได้หรือที่โลกของเราจะเป็นดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เพียงแค่ดวงเดียว ในบรรดาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะอีกนับล้านดวง อาจมีสิ่งมีชีวิตที่มีส่วนคล้ายกับเราอยู่ก็เป็นได้ ดังจะเห็นจากสิ่งประดิษฐ์ จิตรกรรม หรือประติมากรรมแปลกๆที่ดูล้ำสมัย ซึ่งไม่น่าจะเป็นสิ่งที่มีอยู่ในสมัยโบราณ สิ่งก่อสร้างต่างๆที่เทคโนโลยีในอดีตไม่น่าจะสามารถทำได้ หรือแม้แต่ภาพวาดโบราณเหล่านี้ ซึ่งมีอายุเก่าแก่หลายพันปี ที่ปรากฏกระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลก เช่น ภาพเขียนที่ทะเลทรายซาฮารา อายุประมาณ 6,000 ปีก่อนคริสตกาล ปรากฏเป็นภาพวาดหนึ่ง ที่คล้ายจานบินและมนุษย์ต่างดาว หรือภาพวาดบนผนังถ้ำของชนเผ่าอบอริจินที่เมืองคิมเบอรีประเทศออสเตรเลีย ซึ่งมีอายุประมาณ 5,000 ปีก่อนคริสตกาล ก็เป็นภาพวาดคล้ายมนุษย์ แต่ก็มีลักษณะแปลกๆ เหมือนมนุษย์ต่างดาวที่เรารู้จักกันเสียมากกว่า หรือศิลปะการสกัดหิน แห่งหุบเขาคาโมนิคา ก็มีภาพวาดคล้ายมนุษย์อวกาศ และมีความเก่าแก่มากถึงประมาณ 10,000 ปีก่อนคริสตกาล นอกจากนี้ยังมีประติมากรรมวัตถุลึกลับที่ดูคล้ายๆเครื่องบินชนิดต่างๆ จานบินในวิหารอาบิดอสที่เมืองไคโรประเทศอียิปต์ที่มีอายุมากกว่า 3,000 ปี รวมทั้งภาพที่ดูคล้ายกับหลอดไฟฟ้าในวิหารเดนเดราอีกด้วย การค้นพบเหล่านี้ทำให้เกิดทฤษฎีเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเกิดขึ้นมากมาย หลายคนเชื่อกันว่าเคยมีสิ่งมีชีวิตจากเบื้องบน มาติดต่อกับมนุษย์ในสมัยก่อน เพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยี ซึ่งก็มีอีกฝ่ายคือพวกที่ไม่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาว ก็จะแย้งว่ามนุษย์โบราณเหล่านี้เพียงแค่วาดภาพเทพเจ้าที่พวกเขาเคารพบูชาเท่านั้น อย่างไรก็ตามทุกวันนี้ก็ยังคงไม่มีคำตอบแน่ชัด แม้แต่นักโบราณคดีหรือผู้เชี่ยวชาญ ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเหล่ามนุษย์โบราณที่อยู่กันคนละมุมโลก ต้องการวาดภาพเพื่อจะสื่อถึงอะไรกันแน่